ให้ผู้คนชิมนำแน่ครับ ถ้าเพิ่นแซ่บเพิ่นซื้อให้อีก
ขายดีมากเลยเนาะ ขายมากี่ปีแล้ว
โอ้ ตั้งแต่สมัยแม่ยายแหละครับ ผมมาสานต่อเพิ่น
กี่ปีแล้ว ถึง 30 ยัง
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
เกินแล้วนะ
ครับ
วุ้นมะพร้าวเหรอ เอาลองชิมสิสักคำหนึ่ง
บอกแล้วให้ชิม
ล้างปาก
เออ ถ้าเราของเราทำถ้วยเล็กๆ แบบนี้ก็ดีนะน้ำผึ้ง
ได้ขาย
เดี๋ยว
ได้ค่ะ ได้ มันมีถ้วย
ถ้วยเล็กๆ อร่อย สาม 200
ครับ วุ้นมะพร้าวทำเอง
อ๋อ นี่ไง เครปเย็นมะพร้าว
โอ้ย บอกคักหลายหัวหน้า
ว่าสิซื้อฮอดดูกไปเล่มไปเลย
อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวต้นมะพร้าว ชามใหญ่
โบราณหายากเลยครับ
แก้ปุ๊บ แล้วมันสิจอดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ประเทศไทยก็บ่ทันมัน
ร้านเราก็ไฮไลท์จ้ะ
เกาเหลาข้าว
เกาเหลาข้าว
โอเค
เกาเหลาข้าว
เอาพี่ชัวร์
อันนี้ก็อันเดียวกัน
โอเค
โอเค
ได้ไป